สวัสดีค่ะ วันนี้วันแม่นะคะ
ตอนนี้มีนาอยู่ไหนคะ
อยู่ที่
ร้าน
ร้าน
ระเบียงเข้าท่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้มีนายืนอยู่กับใครคะ ข้างหลัง ว้ายไหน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  เฮ้ย
จะพาไปดูวิวทุ่งนานะคะ สวยมากๆ
ไหนไปหาไปดูเลย นี่มีนาเจอเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนชื่ออะไรนะคะ
เข้าฟ้า
พาวฟ้า โอ้สูงมากเลย <laughs> เป็นเพื่อนสมัยไหนคะ ตอนนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันไหม อ๋อ โรงเรียนปิ้นเหรอคะ อยู่ห้องอะไรคะ
หนึ่ง
อ้าว ก็อยู่ห้องเดียวกับมีนาใช่ไหม แล้วทำไมมีนาจำไม่ได้ <laughs> สูงมากเลย บังเอิญเจอกันนะคะ <laughs> ดู แม่ถ่ายรูปด้วยกันเร็วเร็วนี่ โอ้โห อันหนึ่งสองสามแชะ แชะ เลยกำลัง ขึ้นร้านนะคะ แหม
ได้กินข้าว
วันแม่นะคะ พาคุณตาคุณยายแล้วก็ที่บ้านมา ทานร้านระเบียงเข้าท่าป้ากุ้งนะคะ มาพามาเลี้ยง <laughs> นี่ป้ากุ้ง
สวัสดีค่ะ
มาแล้วไปเล่นกับเพื่อน ไปไหนมาลูก
ไปดู กิ้งก่า
<laughs> ไปดูกิ้งก่า มีกี่ตัวคะ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะ โอเคไหม นี่ป๊าป๊ามาด้วยนะคะ วันนี้
คืออะไร
หมึก ผัดผงกะหรี่ อร่อยมาก
อร่อยไหม หันหน้ามานี่ดิ
<laughs> อันหน้าไปแล้วทำใส่กล้องหน่อย ทำเหมือนเมื่อกี้
ว้าย คะ
กุ้งชุบแป้งทอด
มีค่ะแม่จ๋าสั่งให้แล้ว เมื่อกี้เป็นเมนู สลัดผลไม้กุ้งกรอบ มันจะมีกุ้งทอดอยู่ข้างบน ตอนนี้มีนาเล่นอะไรคะลูก
ตะกุชี่ของพาวฟ้าพาวฟ้าให้
ไหนดูสิ ไหนดูดิ ของพาวฟ้าเหรอ ให้ยืมใช่ไหม
ใช่ให้ยืมเล่น
<laughs> โอเค ไทย นี่เดี๋ยวคุณยายชิม อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง เผ็ดไหม
มะเอะ
เหมาะ <laughs> ทำเมนูซูเปอร์ตีนไก่
อันนี้คือเมนูของกุ้งกรอบนะคะ
ป๊าป๊าตัก
มือจะปล่อยไปตะคริวละ
ตีนไก่ซูเปอร์นะคะ <laughs> ดูวิธีเรียงถ้วยของเขานะคะ ดู มีนามันทำมือยังไงทำดิ เนี่ยลองทำดิทำให้ดูหน่อยเร็ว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  สองมือสองมือ ปลาทอดสมุนไพรนะคะ บึ้มมากบึ้มบึ้ม เยอะมาก อะไรคะ
อันนี้สลัดผลไม้กุ้งกรอบ
นี่น่ากินมาก
น่ากินไหม
น่ากินมาก
เป็นวันแม่นะวันนี้ก็เลยมารับประทานอาหาร
ที่ร้าน
นะ ที่ร้าน
ระเบียง
ระเบียงเข้าท่าค่ะ
อันนี้เมนู signature
อันนี้เมนูขาหมูเยอรมัน
นี่
น่ากินมาก
นี่ ป้ากุ้ง จะชำแหละแล้วนะคะ อันนี้เป็น signature ของร้าน รอกี่นาทีนะ
นี่เอ้ย ประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ฟังเสียง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่
ไม่ได้เอาไมค์มาด้วย ว้าวอุ๊ยกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ
หน้าหมดเลยนะ
น่ากิน
หมดไหม
ว้าว ฟังเสียงนะคะ โอ้โห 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 โปรดของน้องมีนานะคะ
กรอบไหม
ขอให้ยายมีความสุขและ
สุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
มีนารักยายค่ะ เอ้ย ไหนดูยาย
ขอให้แม่มีความสุขและรักมีนามากมากเลยค่ะ
โอ้ไม่จะรักมีนาทุกวินาทีเลยค่ะ
รัก
ไหนวาดอะไร วาดหัวใจให้แม่แล้วปากบึ้งอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>